สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Panther TV CH วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีเปรตหัวลำโพงกัน อันนี้คือตอนที่2นะไม่ใช่ตอนที่1เราไปกันเถอะ เราต้องแบบซีเรียสขึ้นนิดนึงแหละ เพราะเกมนี้มันยากมาก มึงดูทุกคนดูเสียงผีเปรตอย่างดังเลย ผมเบาแป๊บนึงนะ เสียงผมคราวนี้ค่อนข้างดังเลยแหละ ดีนะที่ไมค์ผมยังไม่ได้เสื่อมขนาดนั้น เอาละ โอเค ไปกันต่อเลย ผีเปรตนี่ก็ดังเหลือเกิน แองรำคาญ โอ้โห เหี้ยเอ้ย มึงมาได้หรือยังนะผีเปรต มาสักทีกูจะได้ไปไวๆ ไปมึงก็ฆ่าพ่อแม่กูเลย เรียบร้อยพ่อแม่กู แตก
1945.
โอ้ยตื่นมาเฮ้ย โอ้ย โอเค มาเรามาหยิบไฟฉายกันเถอะ ไฟฉายอยู่ไหน อุ้ยมืดมืดเนี่ย อ๋อเจอแล้ว โอเคเข้ามา เชิญหาพ่อแม่สเต็ปเดิม ไม่เปลี่ยน นี่ไงพ่อแม่กูก็ต้องตายมันอยู่ตรงนี้ เอาละ ลงไปละเปิดประตู ไอ้มันโดน เอาละ โอเคมาเปลี่ยนพื้นที่มาพอดี โอเคเราจะมาเล่นเกมนี้ต่อ อ่ะนะ EP 2 ตรงนี้ เราต้องการหาพวกเครื่องบิน เราต้องการหา พวกเครื่องบินกระดาษ เครื่องบินกระดาษ เอาละดูสิมันจะมีหรือเปล่า เฮ้ยอะไรมา เมื่อกี้มันกูหยิบอะไรได้สักอย่างนี่ไง เปิดไป นี่ไงคือ โอ้ไม่ใช่อีกนี่ เครื่องบิน กระดาษกูอยู่ไหนกูหยิบกระดาษมาทำไม่ได้เหรอ เกมนี้กูทำบ้างเถอะเครื่องบินกระดาษอันเล็กนิดเดียว ให้กูทำก่อนกูขอร้อง ไอ้เหี้ย กูก็ต้องเข้าไปที่นั่นสินะ กูดูก่อนว่าแถวนี้คืออะไร อะไร เข้าไป ไม่มีเชี่ยอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า กูผูกคอตาย ไม่มีอะไร มาดิแม่งกูต้องมาไล่ข้าวโพดเพื่อหาพ่อแม่กู แม่ก็หายไปไม่บอกกู เชี่ยเอ้ย แล้วไฟก็ไม่สว่าง จะให้กูทำไงวะเนี่ย มาตายเนี่ยแหละดีแหละ แม่งไม่ต้องไปหาพ่อแม่หรอก ผีเปรตอยู่ไหนวะ เราจะฆ่ามึงนะเนี่ย ถ้ามึงมาฆ่ากูโอเคคลิปจะได้จบไวๆ ไม่เจอกันสักทีนะชาตินี้ โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย ผีเป็ด เพื่อน โอ้4 นาทีแล้ว ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว วิ่งไปวิ่ง เป็นเด็กเป็นเด็กก็ต้องหัดวิ่งงี้ เสียงมันเบามาก โอ้ จะไฟสว่างน้อยขนาดนี้เลยเหรอ ไออีกา วิ่งมาทำไมเด็ก มาทางตันอีก โอ้ โอ้ยแม่งไก่ก็ไม่ถึงนี่ ไหนว่าอะไรเนี่ย ผี มึงอยู่ไหน เอ้ยผีข้างในนี้มันมีสิ่งที่น่ากลัวกว่ามึงอีกนะเนี่ย ทำไมผีมันหายไปไหนวะ เอ้ยมึงอยู่ไหน กูอยากตายเพื่อน โอ้ยเอ้ยกูยอมจบคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ